สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับผมนะครับ วันนี้มาจัดลาบหมูเมียงเมียงแหมแล้วครับพี่น้องครับ ลาบหมูใส่พริกลาบควายให้นะครับเนาะ นะครับพริกลาบนี่เอาไปมีเอาไปจาวน้ำมันเนี่ยครับมันจะหอมตึหอมตึงครับพี่น้องครับ นี่ครับวันนี้ซื้อลาบหมูมาสองร้อยครับพี่น้อง นะครับจัดลาบเหนียวเหนียวครับ ลาบเหนียวเหนียวสูตรเมียงเหนือบ้านเฮาครับ ใจพริกลาบควายให้พริกลาบเหนือสูตรบะคันเชียงไฮ้นะครับพี่น้อง สุดยอดแต้ๆครับ นี่ครับลาบจีนเสร็จแล้วเอาจีนลาบครับใส่กระมังครับผม เอาพริกลาบเตียวคั่วน้ำมันหอมๆครับพี่น้อง ลงไปกลนครับ ลาบหมูที่ต้องกลนมันเมินเหนียวๆครับพี่น้อง ใจเย็นๆเด้อนะครับ กลนใส่กลนขวากลนไปกลนมาครับ หลังจากนั้นครับพี่น้องครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยครับนี่ครับ ใส่หนักลำหนักใส่น้อยลำน้อยครับพี่น้องครับ ใส่ผงนัวไปเห็นน้อยครับ <laughs> บ่น้อยแล้วเด้อนะหวานจวกๆนะนี่นะ ลาบหมูของเราต้องกลนเมินๆครับพี่น้องครับกลนใส่กลนขวาครับ นี่ยังคือ เดี๋ยวรอพอตอนกลนเสร็จนะครับพี่น้องครับ ลาบหมูสูตรเมียงๆบ้านเฮาครับผมแต่จิ้มให้น้อยครับ จางเกียครับพี่น้อง ใส่เกียร์ปนไปอย่างน้อยครับ ขั้นตอนนี้เอา ความชอบของพี่น้องว่าแล้วนะครับเด้อนะครับ ชอบจางชอบเผ็ดนี่ครับพริกลาบควายให้ของเฮาพี่น้องครับ สีทาจางพริกน้อยครับ เติมพริกลาบลงไปครับพริกลาบบักแคมเจียงไฮ้หอมตึ้หอมตึ้งครับพี่น้องครับ รับประกันความหอมนะครับเด้อนะครับ
ควายให้
สนใจสั่งทักทางเพจอาหารเหนือบ้านเฮาได้เลยครับเด้อ นี่ครับกลไปที่ครับพี่น้องครับ อ๋อยังคือวันนี้ นี่เหลียวพอของเชียร์ก่อนนะครับเนาะ นี่ครับกับบริดไม้เผาครับคือแต่แต่พี่น้อง ลาบหมูกับบริดไม้เผาแจ่น้ำปลาเนี่ยนะ มันถึงสุดยอดแต่แต่ครับ สุดท้ายครับพี่น้องครับหัวในต้มครับ หนังต้ม ปุ่มต้มตับต้มไส้อ่อนต้มครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปเลย อ๋อคนไหน
จากคนไหน
ถ้าจะนักเหลือจี้นะ <laughs> วันนี้นะ ยังคือ เหมาะแต่แต่ครับ อ่ะ มันถึงสุดยอดแต่พี่น้อง นี่ครับกลนให้มันเข้ากันกันครับพี่น้องครับ ลาบหมูต้องกลนมันเมินครับ เอามันจนเหนียวติ้วติ้วปะนะนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ลาบหมูเจียงไฮ้บ้านเฮาครับลาบสูตรเมียงเมียง ลาบสูตรเจียงไฮ้ครับพี่น้อง
เหนียวมากครับ
จัดหนักจัดเต็มเลยครับวันนี้ เหมาะแต่แต่
เต็มที่ชามครับ
พอเอาเตอะเนาะ เดี๋ยวพอแอดแล้ว <laughs> เออวันนี้อารมณ์ดีครับ จัดไปจัดหนักครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลาบหมูสูตรเจียงฮายบ้านเฮาครับ สูตรพริกลาบควายไห้ครับพี่น้องครับ สูตรนี่ลำแต้ๆครับ ตักใส่ถ้วยเลย มากินข้าวด้วยกันนะครับ เด้อนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ